Vadå? Nej, det är det. Hallon! Nej men kolla, ta lite. Ah, vindruva. Jag ser till. Nu smakar ni.
เอาใหญ่ขนาดนี้เลย ทางเขาโรงหนังจ้าโรงหนึ่งอีกแล้ว Första? Är det första? Ett. จ้าทุกคนโรงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งโรงหนังสวีเดน ประมาณนี้ทุกคน สถานที่ตรงเดินเก้าอี้เพิ่นใหญ่อยู่จ้ะ Vilket nummer? 10, 11, 12 sa du. 9, 10, 11, 12.
Från 5, 9, 10, 11. Okej, jag sitter här, Alex där och mamma här.
นี่ ใช่เก้าอี้ปรับได้เก้าอี้ นี่ ยาวไปเลย นอนได้เนาะ นอนดูหนัง นอนดูหนังอะไร
Alex, Alex, Alex.
โอ้โหป๊อปคอร์น ทุกคน นี่เราจะแกล้งเขาทำไมอ่ะฝนตก แกล้งเขาทำไม ใครเอาขาเตะใคร อะยอง
Vart? Det var inget märke eller någonting.
Varför kan jag vrida den så?
ชอบแกล้งเขาก่อน Det er ikke moro.
Jag kan gå.
Nej. Nej.
นั่งดีมาก
ใช่หนังดีมากเลย แต่ว่ามันสั้นไปหน่อยเนาะชั่วโมงครึ่งเองอะ
Ja, jag vill se på sån 3 timmar film.
Nej, to den okej, tre det er for lang.
3. Nej.
To den okej.
Om det är 3 timmar vi trenger, vi trenger 4 på
En og halv. En og halv.
Ja, om det är 3 timmar.
Sitte ikke varm rumpa enda. ฮ่าโอเคจ้ากลับบ้านกันเนาะทุกคน ทุกคน เปื่อยดีมากเลย ดูโอ้ยอันนี้ผักที่เห็นเนี่ยใส่ทั้งหมดเลยเดี๋ยวจ้ะ จ้าทุกคนเห็นหั่นผักหั่นหมูเนาะจ้ะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นติดกระดูกดอกจ้ะนี่เป็นหมูซี่โครงมีกระดูกองกระดูกอ่อนน้ำจ้ะ กระเทียมสับเนาะจ้ะมีผักต่างๆเนาะกะหล่ำหัวผัก กะหล่ำ ผักกาดขาวแล้วก็ กวางตุ้งไต้หวันเนาะจ้ะทุกคน เครื่องปรุงต่างๆจ้ะเฮาสิเฮ็ดต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นเนาะ ไปเริ่มกันเลยจ้า ใช้หม้อเลยนะทุกคน น้ำมัน กระเทียมสับเรา เดี๋ยวผัดให้หอมผัดให้หอมไปเลยโอ้ยปิดไฟเฮ็ดหยังล่ะ <laughs> ปิดไฟทำไมหรือ ใครก็ผัดสิเอาลงไปต้มเลยก็ได้เนาะแล้วแต่ความสะดวกจ้ะทุกคน แต่ข่อยนะ <laughs> มื้อใดข่อยขี้คร้านข่อยก็เอาลงไปต้มรวมกันเลย <laughs> มื้อใดข่อยขยันข่อยก็สิมีวิธีเฮ็ด <laughs> คักแน่จ้ะ ตามสะดวกจ้ะ โอ้ยตก ใส่ผักไปเรื่อยๆเนาะจ้ะให้เพิ่นยุบๆไปสินะ เขาสิใส่ผักหลายๆจ้ะ โอ้ย โอเคเขาก็ผัดผักจนยุบแล้วนะจ๊ะใส่ซอสหอยเด้อ ตามสะดวกจ้ะปรุงรสตามสบายเลย ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อย ว่าเราจะใส่ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งจ้ะ สีประมาณนี้ ก็จะผัดไปเรื่อยๆยังไม่ ทุกคนจ๋า จะมีบางคนบอกว่าหม้อมันเล็กไปแม่ <laughs> ตามนั้นจ้ะ ตามนั้นตามนั้นเดี๋ยวผักกระยุบจ้าเดี๋ยวเฮากะสิใส่ผักเพิ่มผักยุบอะนะ นั่นล่ะปรุงรสประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคน แล้วค่อยกะสิเติมน้ำ เติมน้ำไปเพิ่ม ประมาณนี้แหละ แล้วค่อยกะสิ ตุ๋นไว้จังซี่จ้ะต้มไว้จังซี่เนาะทุกคน โอ้ยประมาณนี้เลยจ้ะต้มจับฉ่ายเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังได้นะจ๊ะทุกคน โอ้ยหอมน่ากิน หอมน่ากินแล้ว ขึ้นไปไฟอ่อนๆนะจ๊ะ เล็กๆแม่ใหญ่ๆใหญ่ๆคือแม่เอง วันนุ่มๆมากินผักนะจ๊ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดเมนูนี้มาโดนเติบจ้ะทุกคน ตุ๋นไว้ เดี๋ยวค่อยมาดูปิดฝา ทุกคน เปื่อยดีมากเลย ดูโอ้ย อันนี้ผักที่เห็นเนี่ยใส่ทั้งหมดเลยเด้จ้ะใส่หมดเลยเด้ แล้วก็ค่อยก็ปรุงรสแค่นั้นเลยแล้วก็เดี๋ยวสิ อยากใส่ พริกไทยแต่ว่าพริกไทยข่อยบ่ได้ซื้อพริกไทยขาวนะจ๊ะมีพริกไทยดำ อยากสิ ใส่ในจักหน่อย <laughs> ใส่พริกไทยดำลงไปแล้วกัน จริงบ่ต้องใส่ก็ได้จ้ะ โหแค่นี้เลยจ้ะเปื่อยแล้ว หมูก็นุ่มแล้ว รสชาติก็ได้แล้วจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยสุดฮ้อนๆนี่ หนุ่มๆคือสิมักจ้ะดู เปื่อยดีเสร็จแล้วจ้าปิดไฟก่อน ตุ๋นมาได้ โดนเติบจ้ะ ต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นนะจ้ะทุกคนจ้ะ โอเค <laughs> ไข่เจียวหัวหอมใหญ่ หอมกรุ่นจากเตา
เอาไปนิดนึง
บอก
Måste bli.
มันไม่ได้เยี่ยมตอนนั้นเลยเอ้ย
Nej, men
ให้พ่อซื้อยา ให้
Mamma glömmer trycka på. Vad ska jag köpa?
ให้พ่อซื้อ ยาอโพเทคให้
Hallå, kan du köpa något för mig?
Vad?
Med allt.
Med vad?
Tabletter liksom.
Är det
ไข่เจียวหัวหอมใหญ่พี่น้องโอ้ยคักแน่
Halstabletter funkar inte.
Lime lemon?
Ta en god en.
อะไรเลมอนพอ
Va?
เลมอนก็ได้
Ja.
Röpsin.
อะไร honning med lemon ก็ได้
Jag ringde mamma idag, hon svarade inte mig.
Du ringer mig då?
Ja, äckling, äsch svarade.
Du ringer ikke mig då? Du bare sender melding.
Det där svarade.
Ja, og så.
Vad det där? Där. Det. Jag har ingen det där.
โอ้โห น่ากินมาก
Är det så?
น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวใส่จานเลยจ้า ได้แล้ว โอ้โห หอมไหมทุกคน หอมมาก ไข่เจียว โอ้โห สุดยอดเลย ฟูเลยทุกคน โอ้ย ดูทุกคน บ่อยากซิเว้าเลย ตักให้นุ่มๆเลย นุ่มๆไม่เอาหัวไชเท้า เอาแกะหมูผัก แครอท นี่หยอง หยองต้องกินแบบนี้ร้อนๆ หยองไปงานปาร์ตี้มาแล้วเพิ่นเจ็บคอ กรีดแบบกรีดพากันกรีดน่ะนะทุกคนกรีดแต่เนาะวัยรุ่นพอกันไง วัยรุ่นเจอกันนะกรีด แล้วข้างในก็เปิดเพลงแม่นว่าเจ็บคอค่ะ <laughs> โอ้ยเต็มแล้วตัวนี้ เอาหมูไป
Det här är för de som vill ha om prover så.
ผักที่เห็นเนี่ยข่อยใส่หมดเนาะตามที่บอกพี่น้อง
Jag Fem personer som inte
ย่างสิบ่เหลือได้นี่
Så det känns.
โอ้ยเป็นตาแซ่บ กินสุยางจ้ะมันเนี่ย ส้มตำ กุ้งสด มีกุ้งอยู่5โตจ้ะ มื้อนี้ ได้ปลาแดกมาแล้วก็ อยากกินอีหยังที่แบบแซ่บๆจ้าทุกคน มันฮ้อนแม่นบ่
ของแม่
รู้แม่คือสิกินหยังหลายอย่างแท้
Nej.
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสปูสก็สบายมากผมสบายดีบาเคมาอีกแล้ว
อย่าเยอะ
สวัสดีครับทุกคน มักซีดา
เอออเล็กเพิ่นตั้งแต่ไปปาร์ตี้มาเพิ่นเจ็บคอไงพี่น้องหั่นล่ะ โอเคจ้ะทุกคนอาหารมื้อนี้ก็เป็นแบบ ซุปๆแล้วจ้ะทุกคนนี่ <laughs> ซุปต้มจับฉ่ายหมูสามชั้นแล้วก็เป็นไข่เจียวโอ้โหอยากจะบอกว่านี่ไฮไลท์ พริกน้ำปลาจ้ะทุกคน ยิ่งจานนี้เนาะจ้ะส้มตำก็คืออยากกินทุกอย่างเลยจ้ะเพราะเนี่ยมีข้าวน้ำอันนี้แคบหมูก็มีจ้ะทุกคน โอเคจ้ะทุกคนจ้ะเริ่มเลยกินข้าว เอาพ่อข้าวเอาข้าว
Tack så mycket.
มันนี่ให้ซุปแล้วก็ ไข่เจียวหัวหอมใหญ่
เบ้ายิงชุบ
นี่
Jag vann!
Du är så här.
ผมชนะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่แม่ไม่เห็นครับลูก
เบ้ายิงชุบเบ้ายิงชุบเบ้ายิงชุบ ไม่ตุชนะ Va?
อ้าว
Jag skojar.
แพ้หรือชนะ
Hej.
โอ้โห ของโปรดพี่น้องเอาก่อนเลย แมทธิวกินได้ครับหัวหอมใหญ่
Oj, jag tog lite mycket.
แมท ทอบาไดบอลนี่ก็ แมท
Det är något. ครับ
แมทหัวหอมใหญ่มีนิดเดียวเองลูก
มีเยอะมาก
อ่ะ
มีสองลูกเลย
มันกินได้ครับลูกหัวหอมใหญ่กินได้ลองกินดูครับลองครับ ลองนี่ลองให้แม่หน่อยเถอะหัวหอมใหญ่กินได้ครับเบิ่งอเล็กไข่เข่าอีแม่ด้วยจ้านี่
Du sa testa det här och testa det där och äta.
Ta, ska vi se?
เอาจานนี้พอมาให้ทุกคนเบิ่งแน่พอเอาจานนี้พอมาให้ทุกคนเบิ่งแน่พุ่นน่ะ ไข่เจียวเลยก่อนหมูของหมัก
Take little rice on.
ใช่พ่อต้องกินข้าวนิดเดียวกินซุปเยอะ ๆกินดิกินกิน
Or more.
กินโอ้มือสั่นเลยเนาะกินหัวหอมใหญ่ไม่ได้มือสั่นปากสั่น
Hur många?
ขักเน่พี่น้อง หยอง
Du kan inte göra som mig.
กินได้กินได้
Ham sådär.
เชื่อหมออ่ะกดอร่อย อืม
ชิมซุปก่อนพ่อ
อื
ซุปนี่สุดยอด
ม Hey, are you now? Wait a little bit.
Icke prata med mat i mun.
โอ้โห เยอะ
Yeah, Yongku, Yongkaku,
ยุ่งกับกู
Yongkaku,
<laughs> เยอะ
Junke.
Yongku.
เยอะยุ่งกับกูอะ
No.
ร้อนนะ
Ja, <laughs>
ร้อนมากให้แมทธิวเป็นคนชิมนะก็คือ ในคลิปอะก็คือปรุงแค่นั้นแล้วก็แมทธิวกลับมาจากโรงเรียนแล้วให้แมทธิวชิมแมทธิวบอกว่า
Not so good.
ไม่เอาอะไรเลยเอาแค่นั้น
Det var inte jag som lagade.
ก็เลย
Och? Det var inte jag som lagade. Mamma var äcklig.
Ja, för du har sagt att hon ska i.
อร่อยมาก
แมทธิวบอกแล้ว
ซุปอร่อยมากทุกคน
แมทธิวบอกแล้ว
ตำบักหุ่งกุ้งสดจ้าแล้วก็แคบหมูเนาะกินทุกอย่างจ้าวันนี้ พร้อมด้วย พริกน้ำปลา น้ำปลาไม่ค่อยมีมีแต่พริกกับกระเทียม ซุปก็มีโอ้โหกินอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ถามว่าหมดไหม บ่เบิดดอกจ้ะ
Yeah, I think.
โอ้โห
Not only
อันนี้เพิ่นทาพี่น้องเพิ่นทาแคบหมูคักเน่ได้นี่กินทุกอย่างเลยฝรั่งนี่เอ้า เอ้า
Jaha, I get already, okay.
คัก เอาทุกอย่างแคบหมูนี่ กรอบมาก ดูสีส้มตำก็แซ่บเนาะ มันยังอยากกินกุ้งสด
อ๋อ
อร่อย ลืมทักทายกันเด้อทุกคน กินแล้ว นี่
อะไรบอบ
ต้มข่อย อร่อยมาก
กระดูกหมู
ร่อนเลยอ่ะ เปื่อยมากอ่ะ
เปื่อยมากเลย
มาส่องแม่เอาคักๆเนาะ
แม่ไข่เจียว
หืม
ไข่เจียว
ไข่เจียว ไม่เอาไม่เป็นไร จะให้พ่อกิน แม่ส้มตำแค่นี้ก็ มีข้าวอยู่แต่ดูก่อนว่าจะกินหรือเปล่าข้าว
อืม
จะว่าไปเนาะทุกคน คือได้พริกน้ำปลาแล้วก็ราดข้าวอย่างนี้เนาะ แค่นี้ก็อร่อยคืออะไร
No.
ว่าจะไม่กินข้าวเด้อก็คือสาธิตให้ดู <laughs> อยากกินแบบว่าเป็นเขากับพริกน้ำปลาอย่างสี่นะจ๊ะ
<laughs> แซ่บไปเลย
กินแต่พริกก็พอ
อืม อร่อยดี ร้อนยังไม่ได้กินอันนี้นะ
แต่นานมาก
อืม
ไม่ได้กินจับฉ่าย เอาข้าวอีกไหม
อืมขอบคุณครับ
อิ่มยัง คักแน่ด้วยนะ โอเคจ้ะทุกคนก็ อิ่มแล้วเนาะจ้ะทุกคนอาหารเย็นวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวข่อยกะสิเก็บหลังนะจ๊ะทุกคน นั่นละโอ้ซุปเกือบเมิดหมอเลยพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะขอบคุณสุภูสุคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอนะจ้าขอให้สุภูสุคนนอนหลับฝันดีเด้อสบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย